สายพันธุ์โคนมในประเทศไทยปัจจุบันถือว่ามีสายพันธุ์ที่หลากหลายเมื่อเทียบกับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยการพัฒนาสายพันธุ์โคนมจะมุ่งเน้นเรื่องของความแม่นยำเป็นหลัก ซึ่งมีงานวิจัยอยู่สองส่วนด้วยกัน
วิธีการที่จะทำให้ความแม่นยำในการถ่ายทอดพันธุกรรมเนี่ยก็คือในเรื่องของการประเมินค่าพันธุกรรมด้วยระบบแล้วเรียกว่า genomic genomic ก็คือการประเมินจากในระดับยีนในระดับยีนนะครับคือเอาสกัด ดี เอ็น เอ มาแล้วก็เอามาหาหาตำแหน่งของลักษณะที่เราต้องการพอประเมินมาได้เนี่ย ก็จะได้ค่าความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงอีกโครงการนึงที่เรากำลังดำเนินการอยู่ก็คือเรื่องของ การวิจัยผลิตน้ำเชื้อคัดเพศ
สนับสนุนโดย องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย